สวัสดีเพื่อนๆครับ ที่ติดตามใน Channel YouTube ของผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำข้อสังเกต เวลาที่เราจะรับเครื่องที่เราสั่งออนไลน์มานะครับ เป็นเครื่องมี่นะครับ ว่าเราต้องดูตรงไหนบ้าง ที่เขาแจ้งว่าเป็นประกันศูนย์ประกันศูนย์ แต่เราสั่งออนไลน์มาเราจะไม่ทราบเลยว่าตกลงแล้วประกันศูนย์นะครับ มันต้องดูตรงไหนบ้าง อ่ะ เริ่มแรกเลยนะครับ อันนี้ผมได้แกะเครื่องไปไปแล้ว ด้วยความอดใจไม่ไหว ก็คือมันจะมีบาร์โค้ดเนี่ยครับ warranty number ด้านบนกล่อง อันนี้เป็นข้อสังเกตข้อแรกนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ของกสทช เขียนเลยนะครับ อันนี้คือเครื่องที่จำหน่ายในเมืองไทยนะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยเมื่อไหร่ก็จะมีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ มันจะเขียนว่า global ROM global version นะครับ อันนี้คือเครื่องศูนย์ไทย ในสัมผัสแรกที่เห็นเลย ถ้าเราสั่งเครื่องออนไลน์มาจาก Lazada บ้าง Shopee บ้าง Eleven Street บ้าง ก็ต้องดู สาม ตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะรับเครื่องนะครับ ที่เขาบอกว่าแนะนำว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทย รอมไทยทั้งหลายแหล่ก็อย่าลืมดู สาม จุดนี้ก่อนจะจ่ายตังค์นะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สั่งของออนไลน์นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวแกะกล่องตัวมี่ เอ วัน กัน โอเค บายบาย